สวัสดีครับท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมมาชมแคทลียา พิงค์เอ็มเพส กำลังออกดอกครับ ดอกนี้อาจจะไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะว่าเขาบานอยู่ในร่ม เลยบานได้ไม่เต็มที่ ผมก็เลยเอาออกมาให้เจอแดด เขาก็เลยบานได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่กลิ่นหอมมากเลยครับ นี่ครับ เทียบกับฝ่ามือครับ ฝ่ามือใหญ่ๆของผมนะ แล้วเครื่องปลูกของเขาก็เริ่มย่อยสลายแล้วด้วย ใส่อยู่ในลูกมะพร้าวครับ เครื่องปลูก เริ่มย่อยสลายกลายเป็นหลุมลึกแล้ว ต้นก็เริ่มไม่เต่งตึงอะ ต้นเริ่มจะแห้งมั่ง ถ้าเขาสมบูรณ์มันจะเต่งตึงอวบ ดูมีน้ำมีเนื้อนะครับ เดี๋ยวพอดอกเขาร่วงโรยแล้วก็จะจัดการ แยกลำไปปลูกใหม่ครับ ช่วงนี้แดดร้อนจัดมากครับ เดี๋ยวจะพาไปดูแคทลียาซีบีดเริ่มออกดอกอีกแล้วครับ มีอยู่2ต้น ต้นหน้าบ้านแล้วก็ต้นหลังบ้าน ช่วงนี้ซีบีดคือออกดอกบ่อยครับ เป็นฤดูกาลของเขา ดูแคทลียาซีบีด แคทลียาพิงค์เอ็มเพสครับ ตัวนี้ผมได้จัดการแยกลำมาปลูก เนี่ย เริ่มออกหน่อแล้วครับเนี่ย หน่อเล็กๆเขียวๆเนี่ย เริ่มออกหน่อแล้ว แตกหน่อขึ้นมาแล้ว ให้ดูใกล้ๆ แตกหน่อขึ้นมาแล้ว รอดตาละ ส่วนในต้นเล็กนี่ก็แคทลียาแคะ ที่เคยถ่ายให้ดูไปแล้วครับ ต้นนี้ออกดอกเก่งมากเลยครับ แล้วก็เขาก็จะแตกหน่อเก่งมากเหมือนกันนะ เนี่ย หน่อเนี่ยใกล้จะ สุดลำและอีกไม่นานก็จะออกเป็นดอกละ เนี่ย แล้วก็จะมี หน่อแตกขึ้นมาเห็นไหม เนี่ย หน่อแตกขึ้นมาแล้วก็ลำ รอบๆนี่ นี่ก็มีหน่อ นี่ก็หน่อ เนี่ยเล็กๆนี่ก็หน่ออันนี้ก็หน่อ หน่อรอบต้นเลยอะแตกหน่อเก่งมาก อีกไม่นานก็จะขยายเอาลำไปปลูกกระถางใหม่แล้วครับ พันธุ์นี้แตกหน่อดีมากเลยอ่ะเพิ่งเคยเห็นนี่แหละ หน่อเต็มต้นไปหมดเลยอ่ะ มาเดี๋ยวเราไปดูซีบีดออกดอกกัน นี่ก็เป็น ว่านนางคุ้มครับ พอช่วงที่เขา พอถึงหน้าฝนได้ความชื้นเขาก็จะแตกหัวออกมา พอหน้าร้อน เขาก็จะทิ้งใบเหลือแต่หัวอยู่ในดิน ต้นนี้งามใบใหญ่เลยครับ ส่วนต้นนี้เพิ่งจะโตมา ใบใหญ่สวยเลยครับ นี่ครับ ต้นนี้มี3ดอกครับอยู่หลังบ้าน เดี๋ยวต้องค่อยๆแกะออกลวดออกมาจากที่แขวนเลยครับ หันไปด้านโน้นเพื่อรับแดด นี่ครับ ลำไม่โตซีบีจะเป็น ลำสั้นๆเล็กๆนี่ครับ ปากของเขาจะออกสีม่วงๆบูๆ แล้วก็จะมีสีเหลือง อยู่ในปาก สวยงามมากเลยครับ นี่ดอกเพิ่งจะบานเมื่อวานนี้เองนะครับยังบานได้ไม่เต็มที่ มีอยู่3ดอก ดอกนี้ก็เพิ่งจะเริ่มบานวันนี้นี่เอง เดี๋ยวไปดูต้นหน้าบ้านครับ อันนี้คือต้นหน้าบ้านนะครับ ต้นนี้มี4ดอก ต้นนี้ออกดอกบ่อยมากเลยครับ คราวที่แล้วก็เพิ่งออกดอกไป คราวที่แล้วนี่ครับก้านยังอยู่นี่อยู่เลยครับ ก้านที่ออกดอกไปคราวที่แล้ว ต้นนี้ก็ใกล้จะออกดอกแล้วครับ เป็นแคทยาสีเหลืองปากแดง ฟองเริ่มตุมๆแล้วใกล้จะออกดอกแล้ว ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ